ครับสวัสดีครับ Banna Garage นะครับ วันนี้งานก็จะกลับมาเยอะๆอีกครั้งหนึ่งนะเพราะช่วงนี้ก็ฝนมันก็เริ่มเริ่มซานะครับ ไม่ได้มีฝนตกหนักมาก นะครับ อันนี้ก็ลูกค้าก็ทยอยทยอยส่งโช้คมา service กันนะครับ อันนี้ก็เป็นของ Forza นะครับสามห้าศูนย์นะครับ ก็ ขี่มารั่วนะฮะ รั่วข้างข้างขวานะครับ แต่ว่า อายุโช้คเนี่ยมันก็จะไล่ๆกันนะฮะของที่มันมาเป็นคู่มันก็จะ อายุมันก็จะพอๆกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แนะนำให้ซ่อมคู่นะครับ พอซ่อมคู่คราวนี้ก็จะใช้งานได้อีกยาวนานนะครับ งานซ่อมของที่นี่นะครับรับประกันหกเดือนนะครับ ถ้ามีการรั่วซึมนะครับ ก็เคลมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ อันนี้มีคำสั่งพิเศษคืออยากจะให้โช้คเนี่ย modify ใหม่ให้มันมี ระยะชักที่น้อยลงนะครับ ซึ่ง Forza ก็นิยมนะนิยมทำกัน ซึ่งจริงๆแล้วก็ ผมก็ไม่ได้แนะนำนะ ผมจะแนะนำคนคนขี่ก่อนว่าเขาให้ปรับตัวเข้าหารถปรับตัวเข้าหาโช้คนะครับ เพราะว่าโช้คเนี่ยมีความยาวค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวเบาะรถก็ค่อนข้างที่จะป้าน แล้วก็ทำให้เรา เวลาขับขี่เนี่ยมันต้องกางขาออกทำให้ขาอาจจะวางได้ไม่เต็มฝ่าเท้านะขาดความมั่นใจนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นรถที่น้องผู้หญิงขี่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ต้องปรับให้เหมาะสมกับสรีระของน้องผู้หญิงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ทำการ ลดระยะชักมันด้วยนะครับ เราจะไม่ตัดไม่ทำอะไรเลยนะครับ ผมจะ ใส่ชุด modify ข้างในเข้าไปนะครับ ความนุ่มเท่าเดิมนะครับ แต่ว่าโช้คจะมีระยะที่ที่สั้นลงนะครับ ไม่ตัดสปริง ไม่ตัดแกน ไม่ทำอะไรทั้งนั้น ไม่ตัดกระบอกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ชุดโมนะครับ ตำแหน่งน็อตต่างๆนะครับ เน้นย้ำนะครับ คุณปรับได้แค่ จังหวะ rebound จังหวะ compression และค่า preload นะครับ แต่ค่า preload เนี่ยต้องปรับโดย ช่างที่มีความรู้นะครับ ถ้าเราไปปรับเองบางทีมันก็จะแข็งไปอ่อนไปนะครับ เข้าร้านตัวแทนจำหน่ายนะครับ ที่มีป้ายใบ cer เหมือนผม นะครับ ก็จะมั่นใจว่า ถูกปรับเซตได้อย่างถูกต้องนะครับ ตามมาตรฐานของโรงงาน Ohlins นะครับ อย่างอันเนี้ย ลูกค้าส่งมาซ่อมรั่วนะครับ แต่ว่าไม่ได้บอกเลยว่าไปเปลี่ยนแปลงตำแหน่ง fitting มาไปถอดน็อตตัวนั้นตัวนี้มานะครับทำให้ ทำให้การซ่อมเนี่ย มันมีปัญหาเยอะ แล้วก็ไปให้ร้านที่แบบว่าถอดไม่ค่อยเป็นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะดูตำแหน่งน็อตฮะหัวแหว่งเลยนะครับ อย่างเงี้ยอย่า อย่าไปคล้องแวะนะฮะร้านแบบนี้อันตรายนะครับ คือคุณจะเปิดร้านคุณก็มีเครื่องมือ อันเนี้ยน็อตเบอร์สิบสี่คุณใช้ลูกบล็อกเบอร์สิบสี่หรือว่าประแจเบอร์สิบสี่นะไขมันก็น่าจะโอเคแล้ว แต่ตำแหน่งน็อตต่างๆนะครับ ห้ามเลยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันจบไปตั้งนานแล้ว นี่ส่งมาแก้นะครับ เพราะว่าเออ เขาเจ้าของไปถอดนะน็อตตัวเนี้ยนะครับ มันมี O-ring ด้วยนะครับ ซึ่งจริงแล้วตรงนี้ไม่เกี่ยวกับงานผมเลย เหตุผมที่ผมไม่ถอดไม่ขยับสายตัวนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าตำแหน่งองศาการเอียงนะครับ fitting มันต้องได้กับสรีระของรถรุ่นนั้นๆด้วยนะครับ ถ้าเราไปถอดนี่บอกเลยว่ามันจะไม่เข้าที่ พอมันไม่เข้าที่เสร็จปั๊บ องศาในการดัดโค้งในการเก็บกระปุกแก๊สมันจะมีปัญหานะครับ แล้วปัญหาที่ตามมาต่อไปคือสายมันจะมันจะหักงอนะครับ มันจะหักงอมันจะแตกนะครับ อย่างอันนี้น็อตแหว่งละหนึ่งละอันนี้แต่ว่าก็ยังโอเคนะครับ ยังใช้งานได้นะครับ ประแจยังจับได้อะไรได้อยู่ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับ น็อตต่างๆนะครับ บนรถบนโช้คเราอย่าไปยุ่งนะครับโดยไม่จำเป็น ปรับได้แค่ rebound compression นะครับ อันนี้ผมห่อทำเสร็จแล้วผมห่อ test ไว้นะครับ ถ้ามันมีน้ำมัน leak มีอะไรเงี้ย ตรงเนี้ยมันมันจะเปียกนะครับ มันจะเปียกเราจะรู้ว่ามันมันมันมาจากตรงไหนนะครับ ก็เดี๋ยวทำเสร็จแล้วก็จะรีบส่งกลับนะครับ งานผมก็พยายามทำให้จบให้เสร็จให้เร็วนะฮะ วันเดียวต้องต้องเสร็จนะฮะ แต่ว่ามันก็จะใช้เวลาเยอะอยู่ เดี๋ยวนี้ยืนนานๆก็ไม่ค่อยไหวนะครับ เพราะว่าเรารื้อเราก็รื้อหมดนะครับ เราจะไม่รื้อแบบครึ่งๆกลางๆ หรือว่า รื้อหมดเฉพาะส่วนที่เรามาทำคอนเทนต์มันไม่ใช่จรรยาบรรณของช่างที่ดีนะครับทำก็ต้องทำให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกันซ้ายทำยังไงขวาก็ต้องทำอย่างนั้นนะครับ ต้นแรกที่ผมรับเป็นยังไงจนถึงทุกวันนี้ผมก็ยังใช้มาตรฐานนั้นอยู่นะครับ ก็เป็นช่างโบราณนะฮะบ่นเยอะๆนะครับ ใครชอบมาตรฐานประมาณนี้นะครับ ก็แวะมานะที่สำคัญคือเราใช้น้ำมันโช้คของ Ohlins แล้วก็เครื่องมือนะครับของ Ohlins นะครับ ก็สามารถที่จะทำให้ Ohlins กลับไปเป็น Ohlins ได้นะครับ เดี๋ยวเราทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งสำหรับการ service นะครับ อันนี้แนะนำแนะนำการใช้งานการปรับแต่งนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ